ประวัตินักมวยนะคะ มุมแดงนะคะ เพชรคูเมืองเพชรแสงทองนะคะ ชื่อจริงเด็กชายดุษฎี อะไร นากรนะคะอายุสิบสามปีนะคะ จาก ตำบลคูเมือง มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะ เพชรแสงทองนะคะค่ายเพชรแสงทองนะคะ บ้านสร้างแป้นตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะ หัวคณะหัวหน้าคณะนะคะและผู้จัดการนายสิริมงคลนะคะผู้สนับสนุน นายทองสุขหนุนนะคะผู้ฝึกสอนนะคะ ยอดน้อยสิทธิ์บุญมีชกมาแล้วห้าครั้งชนะสามครั้งแพ้สองครั้งค่ะ
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับ ทางด้านของ เทพฤทธิ์ ป.สันติ เด็กชาย ศรีรพงษ์ธีรพงศ์ครับ อายุสิบห้าปี จากหนองบัวลำพูครับนู่นละทางอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับมาซ้อมอยู่ที่ ค่ายป.สันติที่ ผือใหญ่โพธิสุวรรณนะครับ มีสนสมบัติ จันโทครับเป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็ผู้จัดการครับมี พี พี เฮาส์ ก่อสร้างให้การสนับสนุนนะครับ สถิติการชกชกมาแล้วสี่สิบครั้งชนะสามสิบแพ้สิบครั้ง ผลงานล่าสุดก็ชนะสิงโตเงิน สอวุฒิยิมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนี่แพ้กับเพชรดอลล่าสอบริสุทธิ์ แล้วก็ ไฟนี้นะครับนี่มาเจอกับ เพชรคูเมืองนะครับทุนการศึกษาไปกลับที่ หกพัน บาทนะครับ อาจารย์สมคิดครับที่ประชาสัมพันธ์ครับอาจารย์สมคิดที่ประชาสัมพันธ์
คุณครูสมคิดศรีจำปานะคะเชิญที่ข้างเวทีโฆษกด้วยนะคะ
อ่ะนี่ครับ อาจารย์ทองสุขหนุนครับ นี่ดู เดี๋ยวบริกรรมคาถาครับนี่พี่ทองสุขหนุนครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับนี่เสียบโพสีครับขึ้นมาป้อนน้ำถอดมงคลให้กับ เทพฤทธิ์ครับ หรือว่า เพชรปาคาศูนย์กีฬากุชิครับ แดงนี่ยโสธรครับ น้ำเงินนี่จากหนองบัวลำพูครับ คู่นี้มีทุนการศึกษา หกพัน บาทครับ ยกแรกครับ ยกแรก รูปร่างรูปร่างไม่เสียเปรียบเลยครับ ปาดหัวตัวเท่าแล้วครับ ทั้งคู่นี่ยังเป็นเด็กชายครับ ยังยังเป็นเด็กชายครับวัยสิบสองปีครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่เอกใหญ่นะครับเสาห้ากับ เพชรน้ำเอกครับ คู่นี้สู้กันที่ หกพัน ในโหครับ มา ช่วยสร้างสีสันครับ บนเวทีใช้กรรมการอาจารย์ชูชีพขีบลังครับจากสมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์ครับ ยกสองครับแดงเพชรคูเมือง นี่ซ้อมอยู่เพชรแสงทองครับ อยู่ในสายของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับ โดยมีนักบินอะไหล่ยนต์ครับให้การสนับสนุนครับ ค่ายมวยเพชรแสงทองครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็อยู่ในสาย ศึกสอสมหมายจิตเมืองนนท์เลยครับ ทางด้านของเทพฤทธิ์หรือว่าเพชรปาคาหรือว่าพญาคูปีเดิมนะครับ ยกที่สองครับ มาดูครับ แดงสิบสามน้ำเงินสิบห้าครับ อายุห่างกันสองปีครับ โอ้ มาดูว่านี่ครับมวยสร้างของดาวรุ่งเกียรติเพชรครับมุมแดง นี่โดยมีนักบินอะไหล่ยนต์ครับ โปรโมเตอร์หมูไม่ผู้ร้อนร้อนให้การสนับสนุนครับช่วยผลักดัน ดูครับจิ้มลำตัวหนึ่งสองครับเทพฤทธิ์ โอ้โหไม่ตกใจนะไม่ตกใจครับรุ่นน้องครับเพชรคูเมืองครับ นี่ครับแม่มีศอกครับเทพฤทธิ์ที่ซ้อมอยู่กับอาจารย์สันติจันโทครับ ดูครับ บรรจงวางครับขวาครับขวาครับมาแข่งนี้ยืด ขยับขยับเข้าขวาอีกแล้วครับโดนหมัดมาแล้วครับ มาจังหวะจังหวะนี้ครับถือว่าทำได้ดีครับ เทพฤทธิ์เอาดูครับ หมดอันสองครับ เออจากกระออมครับอ่าเกลียมไว้เลยครับ แล้วก็ท่านนายกสมนึกสังขาวครับจากเทศบาล จารย์แสนชัยครับพร้อมด้วย นายกสมบัติวิวาสุขนะครับ ยกสามครับ คู่นี้นี่ ถึงดีกาแน่นอนครับแดงสิบสามน้ำเงินนี่สิบห้าครับ สอบไทยใหญ่ทั้งคู่ครับหนองบัวลำพูน้ำเงินนะแดงนี่จากยโสธรครับ โอ้ยเอาแล้วครับเมืองมวยเมืองมวยทั้งสองมุมเลยครับ มา มาเพชรคูเมืองเดินแล้วครับเดินแล้วครับเพชรคูเมืองโอ้ย ไอ้นายไม่ต้องลุกหรอกนายเอ้ยนอนนะไม่ต้องลุกหรอก โอ้หนักครับ โอ้โหครับแม่แจ้งเกิดได้สำเร็จครับน่าจะเป็นที่มาของกระถา